มันเต้นว่ะมันเต้นว่ะเด็กมันยั่วว่ะเด็กมันยั่วว่ะมาดิดิ อยู่กินข้าวห้าวกินติงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมาเน่ฉีดน้ำหอมเหรอยังไงยังไงสิยังไงสิตีหนึ่งทีกลับมาอีกหนึ่งที เอาละครับแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของอันโตนิโอหรือนักไวโอลินครับที่มีชื่อว่าเสียงเวทมนต์สะท้อนเราเล่นกันอยู่ในโหมดทารอชิซอล มาดูว่าในรอบนี้เราจะสามารถเอาชนะ survivor จอมป่วนฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่ครับ เดินเช็คตรงนี้ติเนตัสเกิดขึ้นแล้วมันหายไปครับเดินย้อนรอยกลับมาครับ อยู่ไหนอยู่ไหนแกออกมาซะดีๆเฮ้ยเจอรอยเท้าอ่ะ มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆมันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆมีละมีละอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าไม่รู้ตัวอะไรเฮ้ยเจอราชาพอดีมาเน่เจ้า perfumer แกจะเดฉันไปนะเอ้าเฮ้ยกระตุก โอ้โห กระตุกได้ถูกเวลาจริงๆ พอจะตีนี่กระตุกพอดีเลยเอ้ย ถือว่าต่อให้ ถือว่าพี่ต่อให้ก่อนแล้วกัน มันโดนมันโดนมันโดนเข้าโบสถ์มันโดนเข้าโบสถ์อ้าววันนี้ราชาเอ้ามีเพื่อนมาด้วยเหรอขอโทษขอโทษใช่ไหมล่ะไม่รู้ว่าจะวิ่งมาตรงนี้เฮ้ยมันเต้นว่ะมันเต้นว่ะเด็กมันยั่วว่ะเด็กมันยั่วว่ะมาดิดิ อยู่กินข้าวห้าวกินติงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมาเน่ฉีดน้ำหอมเหรอยังไงยังไงสิยังไงสิตีหนึ่งทีกลับมาอีกหนึ่งที บอกเลยว่าสวยๆหนึ่งแผลไอ้นั้น ห้าวเหรอบอกเลยว่าการเต้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดแต่การที่แกเต้นเนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้กับ hunter อย่างข้ายังไงล่ะ <laughs> ซึ่งไม่ว่าแกจะหนีไปตรงไหนฉันก็จะเห็นออร่าของแก มาเด้จะหนีไปไหนแกเจอ Demon Note หน่อย หมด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 มันวิ่ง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 โดนไปหนึ่งดอกยังไม่ปลดล็อก skill ยังไม่ปลดล็อก skill วันนี้ปลดล็อกเรียบร้อยบอกเลยว่าอันเนี้ยงานหยาบละ ความบันเทิงมาเยือนแล้วนะไอ้น้อง พี่บอกไว้เลยว่าความบันเทิงกำลังจะมาต่อจากนี้ แกจะหนีฉันไปไหนแม่น้ำหอมสุดสวยหวานเสียงอันดาดาดาโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งเสียงหลบได้โดนอีกหนึ่งย้อนดิย้อนมาย้อนมาย้อนกลับมานี่ย้อนกลับมานี่ย้อนกลับมาไม่ย้อนไม่ย้อนไม่ย้อนไม่ใช่คนยอกย้อนวันนี้เจ้าคาวบอยแกมาช่วยเพื่อนแกสินะเอาดึงเข้าไป บอกเลยว่าแกไม่มีทางช่วยเพื่อนของแกได้เพราะเพื่อนแกมันเต้นใส่ข้ายังไงล่ะ มาเด้เส้นเสียพิฆาตบ้านบอกเลยว่ามีกี่คนก็โดนกันหมดโดนกันหมดแล้วโดนกันหมดเอาเต้นดิเต้นเต้นดิไม่เต้นแบบเมื่อกี้อีกแล้วเหรอทำไมไม่เต้นล่ะลูกเต้นสิลูกเต้นเต้นสิลูกเต้นมาเด้คาร์บอยคาร์บอยขอคาร์บอยอีกหนึ่งตัวขอคาร์บอยอีกหนึ่งตัวก็มาดิครับบอกแล้วว่าหิวกินข้าวถ้าเกิดห้าวอาจจะได้กินอย่างนะครับนั้นมาเนี่ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแน่แล้วแกนั่งเก้าอี้ไปก่อนเลยเยอะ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  ตังเหลือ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 ซื้อกันตันก่อน ไอ้เข้าเปล่าจะเข้ามาหรือเปล่าพี่เบเส้นเสียงมาฝากนะน้องสาว <laughs> ไม่กล้าเข้าอ่ะเด้ไม่กล้าเข้าอ่ะเด้ยังไงสิ ยึกยักยอกแยกยอกแยกปรกกแกกตรกกแกกปรกปอกแป๊กยังไงเอ้ยนาฬิกาว่ะมีนาฬิกานาฬิกายืมเพื่อนมาหรือเปล่าจ้าน้องสาวยังไงสิคาร์บอยมันดึงคาร์บอยมันดึงวางเส้นเสียไปก่อนจังหวะดีโดหรือเปล่าปล่อยเส้นเสียกันไปจังหวะแม่มันลบได้อย่างสวยงามมาดูดิว่าจะอุ้มกันไปได้สักกี่มาหน่อยสักกี่มาหน่อยสักกี่มาหน่อยบอกเลยว่าไม่ต้องเล่น หมาหนีหมาหนี ซื้อกันตัน2 ขวดแล้วนะ มันใช้นาฬิกามันใช้นาฬิกานาฬิกายืมเพื่อนมามาดูว่าจะลบเส้นเสียได้ไหมลบเส้นเสียได้ไหมลบได้ไหมลบได้ไหมเรียบร้อยบอกเลยว่าลบไม่ได้แล้วนะเฮ้ยพี่มีกระทอครับเนอะแกจะมาสาบอะไรฉันเห็นแกวิ่งไปอยู่ไกลๆนะ บอกเลยว่าคนเต้นเก่งอย่างแกต้องนั่งเก้าอี้เท่านั้น <laughs> เฮ้ยจะเข้ามาหรือเปล่าจะเข้ามาหรือไม่เส้นสิไปเส้นสิไปไอ้นี่มันอยู่ช่องว่างระหว่างใจแม่อยู่กลางเส้นเสียงยึกยาก่อมาเน่เฟสสุดท้ายแล้วนะ performer นักเต้นในตำนานมาแน่นะบอกเลยว่าการเต้นมันไม่ได้ผิดกฎอะไรแต่มันทำให้ฉันฮึกเหิมเป็นพิเศษแกเตรียมตัวไม่ต้องเล่น ตาย <laughs> ตายซะให้รู้แล้วรอดนี่นะเปียวเหรอเปียวงอกระเจาะเปียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้คาบุยจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเอาเส้นเสือไปกินเฮ้ยมันหลบได้ปะ มันหลบได้มันหลบได้เฮ้ยตรงนี้ก็ลื่นเหลือเกินเลโกตลอดเฮ้ยมันไม่เปิดหรือเปล่าอันเด็ด ไม่ได้กินบอกเลยไม่ได้แดกพี่ล็อกไอ้ดองยังไงเซ ยังไงแม่มดจะเอาเหรอเอาเส้นเสียบไปก่อนไหมเอาเส้นเสียบไปก่อนดีกว่ายังไงเรียบร้อย <laughs> บอกเลยว่ากอทอเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ก็โชว์ไม่ได้เทก็โชว์ไม่ได้เทวันหลังอย่ามาเต้นใส่เพ่ได้น้องถ้าอยากจะเต้นมากก็ไปเล่น female dancer นักเต้นนไป